เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX DEMON 150 GN นะครับผมปี 2017.18 นะครับลูกค้า คันนี้รถเดิมๆเลยนะฮะ จากโรงงานสวยๆ เท่ๆเลยนะครับผมนะชุดสีเป็นสีเทานะครับผมคาดด้วยโครงสีแดงนะครับเท่ๆเลย เครื่องยนต์ 150 cc ระบบคาบูนะฮะเจ้าคันนี้นะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผม รถเท่ๆเลยนะ เป็นทรงมินิไบค์นะครับ น่ารักเล็กๆเลยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับลูกค้ารถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะครับ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ ร้านเราตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะ คันนี้ได้มาเป็นท้ายเดิมด้วยนะฮะ แต่เรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะครับ เลขไมล์เจ้าคันนี้ไม่เยอะเลยลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่ 13,000 โลเท่านั้นครับ ไมล์น้อยพอสมควรเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะครับ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องนะฮะ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะครับ บิดติดมือสุดๆไปเลยนะฮะ เจ้าคันนี้นะฮะผมเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะฮะ ขายอยู่ที่ 21,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะ คันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ ถ้าสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย